โอเคมาครับรถเร็วที่ที่หนึ่งศูนย์เก้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปสถานีเชียงใหม่ครับ ส่วนทางที่สามและทางสองนี้เป็นด่วนดำในที่ หกสามศูนย์และก็หกสามแปด ที่จอดหลีกกันสองขบวนครับอ่า วันนี้หกวันนี้หกสามศูนย์นี้นะต่ำหมายเลขสี่หนึ่งเอสี่สี่หนึ่งสี่และต่ำสี่หนึ่ง หนึ่งสองครับ ก็สาเหตุว่าหกสามศูนย์เนื่องจากว่าหัวสองศูนย์หนึ่ง หัวตายที่ลงตะกบนะแล้วก็ ตัดขอบพ่วงที่ลงตะกบและมาทำขบวนหกสามศูนย์ไปต่อได้ครับสาเหตุนะครับ อันต่ำไม่ได้อะไร สี่หนึ่งสองสี่ครับมาต่ำ
ที่นี่ขายบางมูลนากที่นี่ขายบางมูลนากผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงไปบางมูลนากจะประกอบเป็นของสว่างทาง
พี่ครับสวัสดีครับ
ลบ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 
มาลงจากขบวนรถแท็กซี่นะครับ ขบวนรถที่จอดชานชาลาที่หนึ่งวันเจอเพื่อขึ้นขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้า
เดี๋ยวดูนี่
รับส่งผู้โดยสารกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปเชียงราย
เชียงใหม่เจ้าครับผม
รถบริการสามารถขึ้นสถานีที่นั่งบนขบวนรถได้มาได้ครับ
เฮ้ยขึ้นข้างหลัง
ขบวนรถเที่ยวนี้มาไปบางมูลนากไปลงส่งผู้โดยสารสถานี
ไปขึ้นข้างหลัง ขึ้นข้างหลัง
สถานี ถึงสี่ ลานประตู เป็นรอบสงสัยครับ
โอ้ไปอีกวิ่งแมงหลัง
โดดน้ำหัวตาย
เอาเร็วเร็วนิดนึงรถจะออก
โดดน้ำหัวตาย หกสามศูนย์ เดินทางดีๆนะเป็นห่วงนะ
ครับผม
ไปเจอพี่ดีบอกนะ
ฮะ
ไปเจอพี่ดีบอกนะคิดถึง
เออ
ออกแล้วครับ อ่ารถเร็วที่หนึ่งศูนย์เก้า วันนี้วันอาทิตย์อาจจะคนเยอะนะครับ อ่า วันนี้วันอาทิตย์